สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนบอลทุกท่านก่อนอื่นผมขอขอบคุณที่ท่านได้กรุณากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับคลิป Oldfan Mancity ผมขอขอบคุณมากครับ เพื่อนแฟนบอลครับพรีเมียร์ลีกนัดที่ 30 เป็นการเตะเพื่อที่จะรักษา เป็นการเปิดบ้านหรือเปิดรังเอทิฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ watford แล้วจากนั้น ในวันพุธ ที่จะถึงเนี้ย คือดึกคืนวันอังคารเที่ยงคืนประมาณที่ 13เนี่ยของเช้าวันพุธเนี่ย แมนซิตี้ก็จะเปิดรังเอทิฮัดต้อนรับการมาเยือนของชาลเก้ 04 ในศึก UCL หรือศึก แชมเปี้ยนลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนซิตี้ในเลกแรกชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 เพราะฉะนั้นนัดนี้ยังไงแมนซิตี้ก็โอกาสที่จะผ่านเข้ารอบ8ทีม ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะสูงเพราะแม้ว่าจะแพ้ 1-0 หรือ 2-1 แมนซิตี้ก็ยังมีโอกาสเข้าด้วยกฎ away goal แต่ผมเชื่อว่าในบ้านของตัวเองแมนซิตี้คงจะถล่มชาลเก้เละแน่เที่ยวนี้ และจากนั้น ในวันอาทิตย์ ที่ 17 หรือ ช่วงเที่ยงคืนของคืนวันเสาร์ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง แมนซิตี้ต้องไปเยือนหงส์ขาวสวอนซีในศึกรอบก่อนรองชนะเลิศ FA ครับอันนี้เป็นถ้วยอีกใบหนึ่ง สามทริปนี้ก็คือหมายความว่ามีถ้วยพรีเมียร์ลีกและถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ ถ้วย FA ครับ3ใบที่แมนซิตี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาให้ได้ทั้ง3ถ้วยนี่ละก่อนที่นั้นเราได้ถ้วยคาราบาวคัพมาแล้ว และหลังจากนั้นก็จะเป็นการเบรกทีมชาติอย่างน้อย10ประมาณสัก12วันจนถึงวันที่30ของเดือนมีนาคมก็จะไปเยือนฟูแล่มหรือเจ้าสัวน้อย อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์กับแมนซิตี้ พอสมควรเนื่องจากขณะนี้นักฟุตบอลที่เป็นตัวหลักของแมนซิตี้นั้นเจ็บหลายคน เหลือเกินสุดท้ายแล้วใครจะสามารถที่จะกลับมาได้วันไหนและอย่างไรมีแต่ข่าว ที่ยังไม่ได้รับการ confirm โดยเฉพาะตัวหลักๆเจ็บหลายคนเช่นลาพอร์ตเฟอร์นันดินโญสโตนอะไรอย่างเนี้ยหรือไม่ตั้ง ศูนย์หน้าอย่างเจซุสก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าหนักใจสำหรับแมนซิตี้แต่ว่า จังหวะที่มีโอกาสพักเบรกทีมชาติเนี่ยจะมีโอกาสได้ฟื้นฟูและผมก็ไม่แน่ใจว่าเควินเดอบรอยน์จะมีโอกาสกลับมา ได้เร็วแค่ไหนเพียงใดนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงเหมือนกันแต่อย่างไรก็แต่ครับ3นัดนี้ไม่ว่าจะเจอ watford ก็ดีเจอชาลเก้ 04ก็ดีเจอสวอนซีก็ดีผมเชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะเก็บแล้วแต้มแล้วก็ผ่านได้ทั้ง3ทีม พูดถึง watford ผลงานปีนี้เขาโดดเด่นมากขณะนี้อยู่ตารางคะแนนอันดับที่8ถือได้ว่าดีกว่าปีที่แล้ว หลายเป็นเท่าตัวทีเดียว ขณะนี้เขามีอยู่43แต้มและ43คะแนนยิงมาแล้ว37เสีย35บวก2ก็เสียก็ค่อนข้างเยอะนะเสียกับที่ยิงได้เนี่ยใกล้เคียงกัน ในรอบตั้งแต่นัดที่ 1 ถึงนัดที่ 29 เนี่ยชนะมาแล้ว 12 เสมอ 7 แพ้ 10 ส่วน 6 นัดหลังสุดเนี่ย ของ watford เนี่ยก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ที่แพ้เนี่ยก็แพ้ทีมใหญ่นั่นคือแพ้ tottenham สเปอร์แล้วก็หงแดงลิเวอร์พูล ส่วนนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะชนะเลสเตอร์มาด้วยสกอร์ 2-1 แบบเกมที่ค่อนข้างสุดมันทีเดียวเล่นได้ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องเล่นความระมัดระวังต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า watford เนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพสำหรับปีนี้ และผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าที่ผ่านมา 2-3 นัดหลังนี้แมนซิตี้เนี่ยยิงคู่ต่อสู้ค่อนข้างจะลำบากเหลือเกินเนื่องจากแต่ละทีมที่มานั้น ตั้งเป้าอย่างเดียวก็คือตั้งรถบัสขวาง หรือตั้งแนวรับให้แข็งแกร่งรอสวน ทุกทีมจะทำอย่างนี้ผมไม่แน่ใจ watford จะมาสไตล์นี้หรือไม่แต่อย่างน้อยสุดผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยด้วยความหลากหลายของเกมรุกหลายๆตัวซึ่งผมไม่แน่ใจว่า อาทิตย์นี้ เป๊ปเขาจะจัดตัวยังไงและนักฟุตบอลคนไหนที่มันสมบูรณ์ และเต็มร้อยที่ลงมาสู้ศึกในการ ที่จะครองความเป็นจ่าฝูงในนัดที่ 30 ต่อไปเรื่อยๆจนถึงนัดที่ 38 ขณะนี้แมนซิตี้เนี่ยผลงาน ในรอบ 6 นัดหลังสุดก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นก็คือชนะ 5 แพ้ 1 โดยเฉพาะชนะทีมใหญ่อย่างปืนด้วยสกอร์ทั้ง 3-1 และชนะเชลซีด้วย 6-0 ส่วนในฟุตบอลถ้วยนั้นแมนซิตี้ก็ชนะมาแล้วทุกๆนัด จนทั้งได้คว้าถ้วยคาราบาวเข้าไปแล้ว 1 เพราะฉะนั้นวันนี้ ในสัปดาห์นี้และ15 วันนี้ใน15 วันนี้แมนซิตี้ต้องเก็บทั้งหมด 3 ถ้วยที่เราก็เป็นความหวังที่ว่าจะได้ทั้งถ้วยพรีเมียร์ลีกถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและถ้วย FA ครับซึ่งเราก็จะต้องมาช่วยกันติดตามแล้วก็เอากำลังใจให้กำลังใจกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เป็นผู้นำธงทำให้แมนซิตี้ ไปถึงฝั่งฝันให้ได้ ท้ายที่สุดผมขอขอบคุณ ท่านที่ได้กรุณา ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ